สุดยอด
แต่ผมว่าเท่าที่ดูมิวสิกวิดีโอที่เปิดไปเมื่อกี้นะครับ
ครับ
ผมลงความเห็นเลยนะครับว่า
ว่า
ก๊อปปี้มาอย่างแน่นอน
มันก๊อปมาเหรอเนี่ย
ผมว่ามันผมเคยดูในเว็บแล้ว
เว็บ
ใช่ฮะผมไปในครัวแล้วผมเปิดดูโอ้มันอยู่ในเว็บจริงๆด้วย
อันนั้นไมโครเวฟมันไม่ใช่เว็บ
งงงงง มันก๊อปปี้มา
และอยากจะบอกด้วยว่าคือก๊อปปี้แล้วน้องควรจะก๊อปปี้ให้ถึงเพราะว่าเสียงชินเนี่ยพอไม่ถึงปุ๊บเนี่ยมันร้องแล้วแบบมันไม่ใช่มันไม่ใช่
อ๋อแล้วคุณมีของจริงที่เขาก๊อปมาไหมผมอยากเห็นของจริง
ไปดูเลยครับ
ได้มานะ
ผมได้มาจากสะพานเหล็ก
รู้ตัวอีกที MEYOU ครับ
รู้ตัวอีกทีทุกอย่างก็หายไป รู้ตัวอีกทีก็ตอนที่มันสายไป แต่ว่าฉันยังไม่ลืมหรอกยิ้มที่เธอให้ ฉันยังไม่ลืมหรอกแม้มันหายไป นั่งอยู่อย่างเงาเงาคนเดียวตรงที่เดิมที่เคยมีเธออยู่ นอนอยู่อย่างเงาเงาคนเดียวตรงที่เดิมที่เคยขอเธอกอด นั่งอยู่อย่างเงาเงา แม้ว่าต้องเมา
หล่อ
ขนาดไหนเธอก็ไม่หายไป ติดอยู่ที่เดิมคนเดียวแม้ว่ากาลเวลาล่วงเลยไป รู้ตัวอีกที baby เธอหายไป
Lady
รู้ตัวอีกทีรู้แล้วว่าเสียใจ
เออ
แต่ว่าฉันยังไม่ลืมหรอกยิ้มที่เธอให้
ท่านโกหกเมียบอกกับเมียคืนนี้เมียประชุม
กับฉันมา ขอเพียงได้เจอเธออีกแค่สักครั้ง
ไม่ได้ไปไหน โอ้
นั่งอยู่อย่างเงาเงาคนเดียวตรงที่เดิมที่เคยมีเธออยู่
มึก
นอนอยู่อย่างเงาเงาคนเดียวตรงที่เดิมที่เคยขอเธอกอด
มึก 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 มึก
นั่งอยู่อย่างเงาเงา
หล่อ
แม้ว่าต้องเมาขนาดไหนเธอก็ไม่หายไป ติดอยู่ที่เดิมคนเดียวแม้ว่ากาลเวลาล่วงเลยไป
เพื่อน น้องนั่ง ซุยๆเลยดิ
ติดอยู่ที่เดิมคนเดียวแม้ว่าการเวลาล่วงเลยไป
ไม่
ติดอยู่ที่เดิมคนเดียวแม้ว่าในตอนนี้เธอ หายไป
สุดยอด สุดยอด